สวัสดีค่ะ ดิฉันยาตวีจง สมาชิก President Team
สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ธนารัตน์สุริกุลเป็นสมาชิก President Team เช่นเดียวกันครับ
และนี่เป็น DVD Personalize Your Program นะคะ หรือการสร้างโปรแกรมเฉพาะด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้า ผู้จำหน่ายอิสระ หรือได้ดู DVD นี้เป็นครั้งแรก เราภูมิใจที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ Herbalife ให้คุณได้ฟัง Herbalife นะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ 2523 ในแคลิฟอร์เนียจนถึงปัจจุบัน มีสาขากว่า 65 ประเทศทั่วโลก และมีผู้จำหน่ายอิสระมากกว่า 1,700,000 คน
ครับผมเราเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพระดับโลก โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้คนมีสุขภาพและโภชนาการที่ดีครับ
ผู้คนทั่วโลกนะคะ มักมีปัญหาเกี่ยวกับโภชนาการ และการดูแลสุขภาพทั้งภายในและภายนอก
ครับผมให้เราช่วยบอกเล่าความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆ ให้กับทุกท่านครับ
Herbalife นะคะ ได้นำหลักความรู้ทางด้านโภชนาการ ผนวกกับการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มาเป็นผลิตภัณฑ์ Herbalife เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น
และนอกจากนั้นนะครับ Herbalife มีห้องทดลอง Cellular และ Molecular Nutrition Mark Hughes ซึ่งก่อตั้งโดยคุณ Mark Hughes ผู้ก่อตั้ง Herbalife อยู่ในมหาวิทยาลัย UCLA Los Angeles แคลิฟอร์เนียครับ
ดังนั้นนะคะ เราจึงมีความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ Herbalife ในการนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีค่ะ
ครับผม Herbalife มีทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือที่เราเรียกว่า Inner ครับ
และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณนะคะ ที่เราเรียกว่า Outer ค่ะ
ครับผมหลังจากที่คุณดู DVD นี้แล้วนะครับ คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับตัวคุณครับ
และคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากผลิตภัณฑ์ อย่างที่เราเคยได้รับมาแล้วค่ะ Herbalife มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลากหลายชนิดนะคะ และผลิตภัณฑ์ของเราที่ดิฉันจะแนะนำก็คือ Nutritional Protein หรือเชคค่ะ